จังหวัดตราดจัดประชุมคณะกรรมการคาราวานสินค้าจังหวัดตราดจังหวัดโพธิสัตว์ของกัมพูชา นายณรงค์เทพเสนารองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการคาราวานสินค้าจังหวัดตราดจังหวัดโพธิสัตว์ราชอาณาจักรกัมพูชา ซึ่งจังหวัดตราดก็ร่วมกับสมาคมผู้ประกอบการค้าชายแดนจังหวัดตราด โดยที่ประชุมได้มีการหารือกันถึงแนวทางการปฏิบัติกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในเรื่องของคาราวานสินค้าซึ่งทางจังหวัดโพธิสัตว์ของกัมพูชาได้กำหนดจัดงานแสดงสินค้าขึ้นที่อำเภอเวียเวงในช่วงปลายเดือนนี้แล้วก็มีความประสงค์ที่จะจัดให้มีคาราวานสินค้าจากจังหวัดตราดเข้ามาขายที่จังหวัดโพธิสัตว์ด้วยประกอบกับจังหวัดตราดเองก็มีนโยบายในการเปิดตลาดนัดริมแดนบ้านท่าเส้นที่เป็นการมุ่งช่วยเพิ่มช่องทางการค้าให้กับผู้ประกอบการของทั้งสองจังหวัดจึงได้จัดประชุมครั้งนี้ขึ้นเพื่อหารือแนวทาง นอกจากนี้ที่ประชุมยังได้พูดคุยกันถึงเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวระหว่างจังหวัดตราดและจังหวัดโพธิสัตว์รวมทั้งเรื่องของแรงงานต่างด้าวที่จะนำเข้ามาตามมาตรา หกสิบสี่ อีกด้วย